You have a little love on a little honeymoon. You got a little dish and you got a little spoon. A little bitty house and a little bitty yard. A little bitty dog and a little bitty car. Well, it's all right.
เมื่อกี้เราก็คัดไปเอาผ้ากันเปื้อนมาใหม่
หลังหลังหลังจากที่ที่ปั๊มมันอยู่สักพักหนึ่งรู้ว่ามันพังใช้ไม่ได้ก็เลยเอาอันใหม่มาให้อันนี้ดูสีแล้วเหมาะกับกางเกง
ถูก เอาอันใหม่มา ค่ะ
ครับ วันนี้ใส่เตรียมมาให้นะครับ
จะมีใครมาตีหัวหนูไหมเนี่ย ใส่สีแดงเนี่ย
โอเค ดูเหมือนเชฟโรงแรมมากเลยว่ะ มีหูกระต่าย มีโบไทอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่โน้ต
ได้ไหม
ผ้ากันเปื้อนเท่อะ
อ่ะแน่นอนทำเองนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ custom เอง
เฮ้ยอันนี้มันเป็นผ้าอะไรอะ
อันนี้เป็น มันจะเป็น
ใครทำไมคล้ายๆยีนเลยอะ
เราว่ามันเหมือนผ้า คล้ายๆแหละ เราก็มันดูแนวเป็น workwear นี่มีริมด้วย แล้วเราก็ คือมือไม่ได้เย็บเองนะ แต่แบบว่าไปให้ลูกเขาเย็บให้อยากได้แบบเป็นฟังก์ชันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อ อ๋อฮะ
อืม แต่โดนพ่อยึดไปละ
อันนี้ต่อเองปะเนี่ย
เออ ใช่นี่ทำเอง
อืม
มีรัดหลังนะดูโอเคหน่อยทีนี้
ค่ะ เอ๊ะ
ด้วยสุขสุขลักษณะเดี๋ยวอย.จะแบนรายการเราซะอ่ะเอาไป
ค่ะใส่ถุงมือค่ะ
ใส่ถุงหน่อย จะได้ไม่ไม่มีภาระมีโรคมีลูก
ถุงใส่ ใส่ถุงนะคะได้ปลอดภัยไม่ใช่ถุงมือ
ก็นั่นแหละก็หมายว่าได้ปลอดภัยต่อว่าสุขภาพร่างกาย
ดาโก้ไหมพี่โน้ตก่อนทำอาหาร
<laughs> เออสงสัยนะ ช่วยได้ป่ะ นี่เราเราบอกเมนูวันนี้ก่อนที่เราจะทำ
ค่ะทำอะไรคะ
เราจะทำอ่า Buddy Boys Burger ที่เป็น signature ของทางร้านเราเอง
อืม
ก็ส่วนประกอบ ก็มีตามนี้แหละ อันนี้เป็นเป็นเนื้อ
อะไรอะคะตามนี้
มีเนื้อสับ
อือ
เนื้อบดแต่เนื้อบดแล้วก็เป็นคนชอบทานมีมันด้วยนิดนึงอ่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นเนื้อล้วนๆมันก็
ค่ะ นะคะ ก็คือเลยเลือกที่ผสมกันมาอย่างนี้ใช่ไหม
มันมีอ่าแปดสิบยี่สิบก็คือส่วนผสมก็คือมีมันด้วย
อืมโอเค
แต่เนื้อก็ใช้เป็นเนื้อดีหน่อย
ค่ะ
ก็ใช้เป็นเนื้ออ่า เนื้ออะไรนะ ไทเฟสเป็นเนื้อเนื้อโคขุน
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นไวน์แดง
ไวน์แดง
อันนี้เป็นเครื่องปรุงก็จะมีพวกอโรมาตมีเกลือมีออริกาโนมีพริกไทย
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปัง
ใช่ครับ อันนี้การทำขั้นตอนการทำเนื้อเนาะ
อันนี้ว่า
เริ่มเลยเริ่มเลย อันนี้สำหรับตอนเราย่างโอเค
โอเค
วันนี้เราทำสองสามเมนูนะทำสเต็กด้วย ก็อันดับแรกเลยก็คือเราเอา อันนี้เนื้อประมาณครึ่งกิโล ใส่ปุ๊บ เราก็แค่นี้แล้วก็เราก็ ใส่เกลือ คือสิ่งหนึ่งที่เราชอบของครัวฝรั่งอ่ะที่เรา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 ดูตาม YouTube เงี้ย
เขาจะ
เขาไม่ค่อยใช้ช้อนตวงนะเออใช่ใช้หยิบใช่ใช่
เขาหยิบเลย โอเค
คือคือเราก็แต่นี่เราตวงมาแล้วแหละ
กะเอา ตวงมาแล้ว
อืมเราตวงมาแล้ว
อืม
ใส่ไปปุ๊บ เกล็ดขนมปังก็จริงๆเราก็ให้มันเหมือนแบบช่วยดูดซับมันอะ มันที่อยู่เนี่ย
ฮะจริงเหรอ
ใช่ใช่มันจะช่วยดูดซับมันที่อยู่ในเนื้อ
เกล็ดขนมปังนะคะ
ใช่ครับแต่เกล็ดไปกินเกล็ดหยาบๆนะ
เพิ่งรู้เนี่ย
อันนี้เราก็ค่อยๆเขาเรียกว่าซาว
คือไม่ต้องขยำใช่ไหมอ่ะ
ก่อนตอนแรกเพื่อให้มันยังไม่ให้มันแบบคลุกเคล้าให้มันทั่วๆกันก่อนไงอืม
อ๋อ อ๋อฮะ
ไม่รู้พ่อเราเรียกว่าซาวไม่รู้เป็นภาษา
ซาวคล้ายๆซาวข้าวไง
อะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมเป็นภาษาใช่ไหม
อืมใช่
อ่าพออย่างเงี้ยพอเราเริ่มดูแล้วว่ามันส่วนผสมทุกอย่างมัน
อือฮึเริ่มเกาะแล้ว
ก่อกันแล้วก็ขยำเลยใช่
ขยำเลย
จริงๆแล้วถ้าเป็นแบบฝรั่งนะ เขาก็ บางที่เขาก็ไม่ใช้เครื่องปรุงนะเขาก็ ย่างเนื้อสดๆอ่ะ
จริงเหรอแล้วมันมันจะมีรสชาติเหรอพี่โนน
อืม คือเขาก็มองว่าเขาก็ไปใส่ซอสใส่อะไรเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ส่วนมากเขาจะกินเนื้อกันเลยนะคะเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
เครื่องปรุงยิ่งใส่มากมันจะไปทำลายรสชาติของเนื้อ
ลองเนื้อใช่ครับแต่ว่าเราก็เหมือนเนาะปามาดับมันสไตล์เราอะเราชอบอะไรที่มันแบบเหมือนเรากินหมูทอดกระเทียมอะ
ก็นิดนึง อือฮึ
เราว่ามันอะไรมันถึงคนไทยอะ
ก็ต้องมีเครื่องอ่ะ
ถึงถึงเครื่องหน่อยนี่มันก็ใช้ได้เลย
อือฮึ
ทำสัก ก็ได้ครับแต่ของเราจะใหญ่ๆนะสักสองลูก ลองปั้นดูไหม
เออมันปั้นยังไงอะ
ก็ก็แค่แบบว่าวิธีการเราก็จะใช้ เราจะชอบเป็นเออใช้อย่างนี้มากกว่าใช่มันจะได้ไม่ค่อยเมื่อยมือ
เนี่ยเหรอ อ๋อ
ก็นวดเนี่ยให้มันเข้าเข้ากันไป แค่นี้ก็หิวแล้วเนี่ย
กินเลยไหมอ่ะ กินเลยได้ไหม
ทำไประหว่างนี้เดี๋ยวเราขอไปเตรียม เครื่องปรุงอีกนิดนึงเราลืมเตรียมเครื่องปรุงทำสเต็กเห็นไหมล่ะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs> โอเค
บางทีรายการก็สดไปนะเออพี่โน้ตก็วิ่งไปเขาลืมเตรียมอะไรนะเครื่องปรุงทำสเต็ก แล้วก็นู่นวิ่งไปนู่น ไป Buddyboy Diner แล้วก็ทิ้งไว้กับเนี่ย เออไม่มีสคริปต์เออ คืออะไร พี่โน้ตกลับมาแล้วเห็นไหม
กลับมาแล้วครับ
วิ่งไปเอา
วิ่งไปวิ่งมา
วิ่งไปเอาอะไรนะ
<laughs> วิ่งมาเราก็
ที่ทำสเต็กใช่ไหม
ปั้นไว้เป็นลูกๆก่อนเนาะ
ขนาดไหนอะคะ
ก็โดยปกติแล้วถ้าอย่างที่เราทำที่ร้านเนี่ยจะประมาณสองร้อยยี่สิบกรัม อันนี้เราไม่มีตาชั่งเราก็คนกะกะเอา
กะเอาเหรอ
ให้มันได้สักสามที่เนาะ
อ่าฮะ
โอเค
ประมาณนี้ใช่ไหมอะ
ใช่ครับ
อืม
คือโดยปกติอะเวลาเราจะมีมีมีพิมพ์มันอะมีพิมพ์ก็คือ
อ๋อ
สำหรับว่า ใส่เครื่องเทศแรงมากเลยนะ คันจมูกจาจามฮัตเชลถ้าจะจำตอนนี้ก็จะดูไม่ดี เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดว่ารายการเรา
จากไปเนี่ยเหรอ
กลับไป เนาะประมาณนี้
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราค่อยบิดโอเคอันนี้เราก็พักไว้ก่อนพอดีเดี๋ยวไหนๆเราหมักแล้วเราก็
เดี๋ยว สามลูก อ่ะ อืมทิ้งไว้
หมักสเต็กด้วยเลยแล้วกันนะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น สเต็กเนื้อกับสเต็กหมู
ค่ะ
คือวิธีการของเราเนี่ยจริงๆเราใช้แยกทำแยกกันนะแต่ว่าวิธีการหมักมันหมักเหมือนกันก็เลยขออนุญาตละกันว่าคือบางคนไม่ทานเนื้อบางคนนึงบางคนไม่ทานหมูนะมันอาจจะรวมกันไม่ได้แต่ว่า
อืม อือหือ
อันนี้เราก็
จะรวมกันเลยใช่ไหม
รวมกันเลยกัน
ตกลงตะกล้องมีใครกินอะไรไม่ได้ไหม
เพราะเรา
ไม่สนใจใส่ไปเลย
<laughs> โอเคกินนะอันนี้เป็น pork chop
โอเคกินนะได้ยินไหมโอเคกินนะ
pork chop นะ อ่าโอเค pork chop ไม่ท้องเสียแน่นอน
จริงเหรอ
จริง
อ๋อไม่ใช่บาร์บีคิว
ใช่ อันนี้ pork chop เออใช่รอบที่แล้วเราทำบาร์บีคิวกินแล้วเราท้องเสีย
ท้องเสีย
อันนี้เป็น pork chop โอเคเครื่องปรุงก็ คือคืออ่ะ
คือ คือคือลายเหมือนกันคล้ายๆกันเออ
<laughs> คือ มันเหมือนกันคล้ายๆกันนะภาษาได้เลย อันนี้เป็นเกลือสำหรับหมักเนื้อ
ภาษาบ่งบอกว่า
มุงบอกมาก โอเค นี้นั่นตาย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 ผิดผิด
เอาใหม่ไหม
ไม่เอาอย่างนี้เลย ไม่ต้องคัดนะ
พี่โน้ต ทำผิดไม่คัดด้วยใส่อย่างนี้เลย
นี่แหละรายการเราเลยที่
คืออะไรอ๋อใส่ไวน์แดง
ใส่ไวน์แดงก่อนยิงระดับใส่ไวน์แดงก่อน นิดนึง โอเคนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ถือสาผมนะเพราะว่า
คือร้านตัวเองไง
คือหลังๆก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้าครัวแล้วนะครับ
เออ
หลังๆเข้าครัวไปนี่โดนไล่ออกมานะ
ไวน์แดงช่วยอะไรอะคะ
ผมทำคน ไวน์แดงจริงๆมันก็ช่วยทำให้เนื้อนุ่มขึ้นด้วยนิดหน่อยแล้วก็ทำให้ไวน์แดงมันแทรกไปไปซึมในเนื้อเนี่ยแทรกซึมไปในเนื้อแล้วก็อร่อยหอม
เนื้อนุ่มเหรอ อืม อืม
ชอบ
ไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมาไม่เมาแต่นิดเดียว ก็ถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยก็ ทิ้งไว้สัก ห้านาทีนะก่อนนะ
โอเค
อ่าสมมุติว่าแป๊บห้านาทีรายการทีวีเราทำได้แล้วมั้งห้านาที
ปิ้ง ห้านาที
เรียบร้อย ใส่เกลือไปแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้ว อารมณ์มา
อันนี้อ๋อ
นิดนึง
อารมณ์อะมันคือ
มันคือเหมือน ผง ผงทำให้รสชาติแบบเข้มข้นขึ้นแต่เราชิมแล้วเราเหมือนอะไรมาเหมือนผงเรากิน
อ๋อ
corn puff ตอนเด็กๆอ่ะ corn puff
อ๋อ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 เออเออเออเคยกินไหมอารมณ์นั้นเลยนะพี่โน้ตบอก
ขนมอะเออเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้น อืมอารมณ์นั้นอารมณ์นั้น คือผมไม่มีทฤษฎีนะผมบอกก่อนว่าผมไม่รู้แบบไม่ได้เรียนทำอาหารมาผมไม่รู้หรอกว่า
ตามใจฉัน
อะไรยังไงแต่แค่ว่าทำเป็นคนชอบทำชอบกินแล้วก็ ชอบ mix ชอบลองดัดแปลงทั้งหมดนี่มาจากไม่มีทฤษฎีนะมาจากแค่ว่าเราชอบกินแล้วเราก็ดู
อืม
reference จากต่างประเทศว่าเขาใช้อะไรประมาณไหนบ้างเนี่ย
ค่ะ ก็ดูจากบาร์บีคิวคราวที่แล้วก็รู้แล้วแหละท้องเสีย
ใช่ นี่นี่เป็น นี่เป็นอ่าออริกาโน่กับพริกไทยดำถ้าชอบพริกไทยดำมากๆหน่อยก็ใส่ใส่เข้าไปเถอะ
ค่ะ ใส่ใส่ใส่ไปเถอะ
ใส่ใส่เข้าไปใส่ใส่เข้าไปมันกินได้หมด
ใส่ใส่เข้าไป
ดูเหมือนอาจารย์นะ
เออ
คือผมต้องออกตัวหลายๆรอบเลยเพราะว่า ไม่เคยเรียนทำอาหารด้วยอืมแต่ผมเนี่ยผมชอบทานออริกาโน่ชอบกินนะผมก็ใส่เยอะหน่อยมันก็เลยกลายเป็นสูตรที่ร้านว่า
อืม อืม ต้องใส่
ทำแบบเนี้ยเออทำแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนบอกว่าต้องมีตัวรับมันก็ถูกต้องครับมันจะได้มีความเป็นมาตรฐานไงแต่เราก็คิดสูตรจนเป็นเป็นมาตรฐานแล้ว
เยอะๆหน่อย อืม
ปึ๊บเรียบร้อย
ผ่านอยแล้วใช่ปะ
อันเนี้ย น่าจะผ่านนะ อดอยากใช่ไหม เรียบร้อยอันนี้เราก็พักไว้
พักไว้ โอเค
โอเคทีนี้
เราได้ละสองอย่าง
สองอย่าง
อ่ะวางไว้ คือเบอร์เกอร์กับสเต็ก
ใช่ทีนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเตรียมเพื่อที่จะย่างแล้ว
ค่ะ อือฮึ
โอเคเราก็มาเตรียม หั่น
ผัก
ผักในเบอร์เกอร์เราเนี่ยอันนี้ก็จะมี ตายแล้ว ชีสลืมแป๊บหนึ่งนะครับน้องครับ
เฮ้ย
พี่รบกวนหยิบชีสในตู้เย็นชีสกับเบคอนได้หน่อยครับ
พี่โน้ตเป็นรายการสดจริงนะแต่บางทีมันก็สดไปนะ
สดไปว่ะ
เออ
ก็ก็จะมีผักกาดแก้วนะครับแล้วก็มีอ่าห
หอมัหัวใหญ่
วหอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศนอกอะเนาะลูกมันจะใหญ่หน่อย
เขือเทศ ค่ะ
อ่า ใช่ครับแล้วก็มีไข่มีเบคอนมีชีส
ไข่โอเค ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีขนมปัง
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับ โอเค
มากันสดสด
อันนี้พอดีเมื่อกี้กลัวมันจะละลายไง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวทุกอย่างต้องไป grill แต่ถุงมือเราเริ่มรู้สึกว่ามันเละแล้วอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตถอดเลยนะ
ค่ะ
เพราะจริงๆปกติก็ คือเวลาทำงานแบบกับถุงมือไม่ค่อยถนัดนะอืม
ไม่ใส่เหรอ หรอแล้วเมย์ต้องถอดไหมอะ
ได้นะเพราะมันไม่ต้องหมักแล้วอ่ะ
หรอ
เดี๋ยวขอไปทิ้งก่อน
เออถอดก็ได้ งงงๆนะ งงงๆนะพี่โน้ตอะ วันนี้แรมเต็มวะหรือต่ำ ลืมทุกสิ่งอย่าง